ก็ได้นะ แต่แบบว่าไม่ค่อยใจดีเลย ในที่สุดก็มาถึงวันนี้จนได้หลังจากที่เตรียมตัวถึง หก เดือนเลยนะ สวัสดีค่ะ จิ๊บ Jibarii ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนออกไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะ ไม่ใช่การท่องเที่ยวในประเทศอีกแล้วค่ะ เพราะเรากำลังจะเดินทางออกจากประเทศไทยไปเที่ยวกัน ซึ่งนี่นับเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีเลยนะ ที่จิ๊บได้เดินทางออกไปเที่ยวต่างประเทศสักทีหลังจากที่ติดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ และมันดันเป็นจุดหมายที่จิ๊บไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมาเที่ยวที่นี่ นั่นก็คือปีนังค่ะ และสิ่งที่จิ๊บไม่คาดคิดสำหรับทริปนี้เลยนั่นก็คือ ด่านตรวจคนเข้าเมือง ขอให้ทุกคนเตรียมใจไว้ก่อนนะคะ ว่าจะต้องใช้เวลารอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ อาจเพราะว่ามีจำนวนเจ้าหน้าที่น้อยนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะ อย่างที่จิ๊บไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่ติดวันหยุดด้วยละมั้งแล้วก็เจ้าหน้าที่น้อยก็เลยทำให้จิ๊บอะรอไป หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเกือบ สอง ชั่วโมงแน่แต่พอถึงคิวตรวจคนเข้าเมืองก็คือใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเตรียมตัวไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ออกจากสนามบินได้โดยไวนะคะ หลังจากนั้นก็เรียกแกร็บเดินทางเข้าเมืองอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ มาเช็คอินโรงแรมในย่านจอร์จทาวน์จะบอกว่าโรงแรมที่พวกเราเข้าพักเนี่ย location ดีมากๆเลย คือใกล้ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่น่านั่งหลายที่เลย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ได้กินใกล้ๆที่พักนะคะ แต่ตัดสินใจเลือกที่จะสุ่มดวงเดินไปเรื่อยๆเผื่อเจออะไรที่น่าสนใจกว่าเพราะไม่รู้จะกินอะไรนะ จนมาจบที่ food court ใกล้ๆเอสพนาดราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แล้วแต่ว่าเราเลือกกินอะไร ส่วนจิ๊บเลือกเป็นนาซิโกเล้งอูดังค่ะ หรือข้าวผัดกุ้งนะคะ ตัวจิ๊บก็มีความรู้สึกว่ามันก็อร่อยใช้ได้เลยแหละ มีความหอมกลิ่นคั่วกระทะเบาๆนะคะ อาจจะไม่ได้รสชาติกลมกล่อมครบรสเหมือนบ้านเรานะ แต่ถือว่าโอเคเลย ใดๆต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเรื่องรสชาติอาหารเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล จิ๊บว่าคนไทยอ่ะกินค่อนข้างรสจัดแหละ เวลาเราไปกินอาหารที่อื่นนะคะ ก็จะมีความติดแบบรสชาติหลายๆรสรวมกันเนาะ ก็ต้องขอออกตัวไว้ว่าถ้าเกิดว่าสามในสี่คนบอกว่าอร่อย ถือว่าอร่อยนะ มันไม่ใช่ว่าจิ๊บกินอะไรก็อร่อยก็เลยบอกว่าอร่อยนะคะ มันก็มีสิ่งที่จิ๊บอะไม่ชอบกินเหมือนกันรู้สึกว่าไม่อร่อยเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับเวลาเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมบางทีเราอาจจะแรนดอมเจออาหารที่ไม่อร่อย ก็คือฝีมือพ่อครัวแม่ครัวเขาทำไม่อร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาไปต่างประเทศอย่าเพิ่งตัดสินว่าอาหารบ้านเขาไม่อร่อยจนกว่าจะได้กินอย่างน้อยสามครั้ง ถ้ารสชาติมันยังเหมือนเดิมนะ ส่วนตัวจิ๊บจิ๊บถือเลยว่าอันนั้นอะคือสิ่งที่ไม่ถูกจริตเราไม่อร่อยแล้ว นั่งไปสักพักจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนนั่งกินข้าวไปเปียกไปกางร่มกินข้าวกันแล้วอ่ะแต่ยังดีนะคะที่ว่ามันก็เบาบางลงจนทำให้เราเนี่ยสามารถออกไปเดินเล่นได้นะคะ จากที่ถอดใจแล้วว่าต้องเดินลุยฝนกลับไปนอนเล่นที่โรงแรมแน่ๆเลย แต่เห็นท้องฟ้าครึ้มๆแบบนี้อยากจะบอกว่าภาพที่เราเห็นตรงหน้าเรากล้องจับไม่ได้ก็คือ มันดีมากๆค่ะทุกคน เสียดายเนาะ ถ้าเกิดมาในวันที่อากาศดีนะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยคงจะต้องสวยมากขึ้นไปอีกแน่ๆเลยอะส่วนตัวจิ๊บรู้สึกอิจฉาเรื่องของพื้นที่สาธารณะของเขานะ เพราะว่าเขาอะสร้างมาเพื่อให้คนได้เดินได้ผ่อนคลาย เป็นถนนสำหรับคนเดินจริงๆ ไม่ต้องมานั่งหลบรถมอเตอร์ไซค์หรือเรื่องของทางเท้าที่แบบเราต้องคอยหลบอยู่ตลอดเวลาน่ะ แล้วก็ชอบความผสมผสานกลมกลืนกันของหลายๆ วัฒนธรรมมันลงตัวมากๆเลย แบบเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างหรือแปลกแยกเลยอะและหลังจากเดินเล่นชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มาถึงจูเลีย Street Food ค่ะ เป็นหนึ่งในสาม street food ชื่อดังของปีนังนะคะ ไม่แน่ใจว่าพวกเราไปกันเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะ ช่วงที่เราไปถึงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นค่ะ ร้านรวงเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอย่างที่พวกเราคิดไว้นะ ตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ จนถึง Jibarii Street Food นะคะ ซึ่งไม่ไกลกันมาก ระหว่างทางก็บังเอิญไปเจอร้านต๊กต๊กหมี่ bamboo noodle ร้านบะหมี่เส้นสดชื่อดังของปีนัง ไหนๆก็เจอละแวะค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่เราไปนะคะ เขาก็ปิดการทำเส้นสดโชว์แล้วนะ ตัวร้านนะคะ ได้รางวัลมิชลินบิบกูมองปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ เป็นการการันตีความอร่อย เรื่องราคาและปริมาณอาหารถือว่าสมเหตุสมผลราคาเท่ากับไม่แพงเลยค่ะ
โต๊ดก่อนนะจ๊ะ
ตัวเส้นบะหมี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นสดสำหรับจิ๊บก็รู้สึกว่ามันเฉยๆค่ะ แต่สิ่งที่พวกเราเห็นตรงกันทั้งสี่คนว่ามันเด็ดนั่นก็คือ
ของอร่อยที่สุดก็คือ เกี๊ยวนั่นเอง
ทุกคนไม่ต้องเชื่อจิ๊บก็ได้ค่ะ มาลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง แต่เกี๊ยวอ่ะเด็ดจริงๆนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มาเดินสำรวจที่ย่านคิมเบอรี่ค่ะ ก็ไม่ได้ต่างจากตรงจูเรียเท่าไหร่ก็เลยเดินย้อนกลับมาที่จูเรียอีกครั้งนะคะ เพื่อมากินลกๆค่ะ เป็นจิ้มลวกสไตล์จีนที่มีของทอดด้วยนะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสีไม้ที่เราเลือกนะคะ สามารถเลือกน้ำจิ้มที่เราชอบได้ตามใจเลย เหมือนตอนนี้นะคะ ที่ร้านเพิ่งเพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาจากที่จิ๊บดูรีวิวก็คือไม่มีนะ แต่ตอนนี้คือมีแล้ว รสชาติอร่อยถูกใจมากๆ ใดๆ คือมีสิ่งที่อยากกินมากมายแต่ยัดไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราก็ตื่นกันแต่เช้าตรู่เรียกแกร็บรีบมุ่งหน้าไปที่ปีนังฮิลเลยค่ะ ได้ยินมาว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ คนจะเยอะมากๆ อ่านรีวิวของชาวต่างชาติคนนึงเขาพูดไว้ว่าที่นี่คือกับดักนักท่องเที่ยว ยืนรอซื้อบัตรนะคะ ก็ไม่ได้นานอะไรเลย พวกเรานะคะซื้อบัตรไปกลับแบบ normal lane อยู่ที่ สามสิบ ริงกิตค่ะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการความเร็วนะคะ แนะนำให้ซื้อ fast lane เลยค่ะ ราคาก็จะ up ขึ้นไปอีกเท่านึงนะ แต่จะบอกว่าเราจะรู้ซึ้งว่าเราควรจะซื้อบัตร fast lane ก็ตอนที่เรามายืนรอตรงนี้ค่ะ ต่อแถวขึ้นกระเช้า สามสิบ นาทีมีอยู่จริง จิ๊บเข้าใจเลยว่ากับดักนักท่องเที่ยวที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร แล้ววันนั้นนะคะก็เป็นวันที่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมต้นมปลายเขามารวมตัวกันทัศนศึกษาที่ปีนังฮิลอะค่ะทุกคนมันเลยเป็นความแน่นขนาดเข้าไปใหญ่บวกรวมกับนักท่องเที่ยวเข้าไปอีกอะนะพวกเรามาเช้าขนาดนี้แล้วไม่อยากจะคิดเลยถ้ามาสายกว่านี้จะต้องรอนานขนาดไหนกันอะใดๆก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดมาช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเช้าเช้าดีกว่านะคะหรืออีกตัวเลือกที่ดีก็คือการใช้เงินแก้ปัญหาซื้อ fast lane ไปเลยค่ะ และใช้เวลานั่งรถรางอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ด้านบนก็ไม่ได้แน่นขนาดเพราะว่าเราไม่ต้องไปแออัดกันในจุดเดียวค่ะ
วันนี้แบบมาตรงกับวันที่นักเรียนมาทัศนศึกษานะคะ แบบเยอะมากๆ ทั้งแบบว่า เด็กเล็กเด็กโตเต็มไปหมดเลย
ด้านบนปีนังฮิลล์ก็มีวัดแขกหรือวัดฮินดูด้วยนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าตรงนี้เป็นพลังงานที่สะอาดมากๆเลย อาจจะเพราะด้วยธรรมชาติที่รายล้อมแล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่รู้สึกอยากแนะนำนะ ถ้าใครหาความสงบอยู่ไม่ต้องเป็นสายมูก็ได้
ตรงนี้แบบสวยมากเลยแต่เสียดายที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะคะทริปมาเลนี่เหมือนแบบไม่ค่อยใจดีกับเราเลยอะหรือว่าเราเลือกมาไม่ถูกเทศกาลวะ
แต่ถึงแม้ว่าช่วงที่เราไปจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศไม่เป็นใจ แต่มันก็สวยจึ้งมากๆเลย แค่วิวที่เห็นด้วยตาสวยกว่าที่ถ่ายในกล้องอีก ไม่ไกลจากวัดฮินดูก็มีมัสยิดด้วยนะคะทุกคน เป็นการผสมรวมอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่รู้สึกแปลกเลยอะและจะเหมือนมาไม่ถึงปีนังฮิลนะคะ ถ้าเราไม่ได้เจอกับดาราประจำถิ่นอย่างเจ้าข้างแว่นค่ะ จะบอกว่าน้องๆน่ารักมากเลยนะ เหมือนน้องชินกับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ลงมาโชว์ตัวให้เราเห็นแบบใกล้ๆเลย แต่ว่ายังไงก็เว้นระยะกับน้องหน่อยนะสำหรับใครที่ต้องการศึกษาธรรมชาติเพิ่มเติมนะคะ บนปีนังฮิลเนี่ยก็ยังมีโซนที่เรียกว่า The Habitat เป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวชอบไปเช็คอินกันนะคะ จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติใช้เวลาอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ส่วนพวกเรานะคะก็ไม่ได้เข้าไปในโซนนั้นนะคะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดค่ะ ก็เลยต้องเลือกเดิน ก็เลือกเดินรอบๆนี่ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน เอาจริงนะวิวรอบๆนี่ก็คือไม่ขี้เหร่เลยอ่ะ สวยมาก
มุมนี้ทำให้คิดถึงเมืองไทย ดอยอินทนนท์
และก่อนที่จะลงจากปีนังฮิลเพื่อไปกันต่อที่อื่นนะคะ เราก็แวะฝากท้องกันที่ food court บนปีนังฮิลเนี่ยแหละ ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ต่างจากข้างล่างนิดหน่อยค่ะ ส่วนรสชาติอาหารก็ถือว่าปกตินะไม่ได้ว้าวหรือว่าแย่ค่ะ ใดๆค่ะ ขึ้นใช้เวลาเท่าไหร่ ขาลงก็ใช้เวลาเท่านั้นค่ะในการต่อคิวขึ้นรถรางนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ จะไม่แออัดเท่ากับตอนขาขึ้นนะคะ ที่คนจะอัดกันในรถรางมากกว่า ซึ่งรอบขาลงนะคะ จิ๊บก็ได้ยืนถ่ายวิวแบบที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ยแหละค่ะ อาจจะไม่ได้สวยจึ้งเท่าหน้าที่เป็นขาลงนะคะ แต่มุมเนี้ยก็ถือว่าสวยนะ แล้วตอนที่ลงไปถึงสถานีด้านล่างค่ะ อยากจะบอกว่ารู้สึกโชคดีมากๆเลยที่พวกเราตัดสินใจกันมาเช้า ขนาดตอนที่จิ๊บพูดว่าเรามาเช้าเนี่ยคนก็เยอะแล้วใช่ไหมคะ ตอนลงไปถึงสถานีด้านล่างเนี่ยเยอะอีกเป็นเท่าตัวนึงเลยค่ะ ไม่อยากจะคิดนะ ถ้าพวกเรามาสายกว่านี้อาจจะต้องใช้เวลารอในการขึ้นรถรางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆได้เลยนะคะ เราก็เดินทางกันต่อโดยการนั่งแก๊ปประมาณ สิบ นาทีจากปีนังฮิลไปวัดเก็กลกซีหรือวัดเขาเต่าที่คนไทยเรียกกันนะคะ เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่ต้องมาค่ะ ที่วัดก็จะมีรถรางให้บริการนะคะ ไปกลับอยู่ที่แปดลิงกิตค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะเดินก็เดินได้นะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างสูงตอนที่เราไปเขารางก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ เพราะว่ามีป้าชาวจีนสองคนนะเขาไม่ยอมจ่ายค่ารถรางค่ะทำยังไงก็ไม่ยอมทำให้เราเสียเวลานะ แล้วรถรางก็มีเขาว่าจะเสียด้วยตอนที่เรากำลังขึ้นนะคะ แต่โชคดีค่ะที่เราอ่ะได้ขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นก็คือเสียเลย ลงจากรถรางแล้วก็ยังต้องไปต่อรถอีกสองรอบนะคะ เพื่อไปยังจุดสูงสุดของวัดค่ะ ที่วัดก็จะมีกิมมิคเป็นริบบิ้นอธิษฐานให้เราเลือกสีตามเรื่องที่เราอยากได้นะคะ จิ๊บก็เลือกมาสองอันค่ะ ไม่เข้าใจตัวเองว่าจะเอื้อมไปไว้ที่สูงๆทำไมน่ะสำหรับใครมาวัดเก็กลกซีแอบมาอ่านได้นะคะ ว่าจิ๊บเขียนอธิษฐานอะไร
โชคดีนะคะทุกคน
ดูเผินๆจากภายนอกวัดเหมือนไม่ใหญ่นะคะ แต่จริงๆอ่ะคือใหญ่และกว้างมากๆเลยค่ะ เจดีย์ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเสียค่าเข้าอีกสองลิงกิตค่ะ ซึ่งเจดีย์นี้นะคะ รัชกาลที่หกเนี่ยได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างด้วยนะ ในเจดีย์แต่ละชั้นก็มีพระพุทธรูปหลายๆประเทศประดิษฐานอยู่ด้วยนะคะ
อยู่บนชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นสูงสุดของเจดีย์นี้แล้วนะ
มองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมอยู่ไกลๆค่ะ แต่พอเรานะคะเดินไปค่ะ เจอของจริงก็คือสวยมากๆค่ะ จิ๊บไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรนะคะ แต่มีความอ่อนช้อยงดงามมากค่ะ
ของจริงคือใหญ่มากค่ะ มองผ่านกล้องแล้วดูไม่ออกเลย
ถ้าเทียบกับสเกลคนที่เห็นเนี่ยก็คือตัวเล็กอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ไกลกันยังมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอีกองค์ค่ะ แนะนำให้ทุกคนมาไหว้นะคะ เพราะเขาว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ถึงแม้ว่าวัดเก็กลกซีจะเป็นวัดพุทธสไตล์จีนก็ตาม แต่ก็ยังมีการผสมผสานความเชื่อด้านศาสนาฮินดูด้วยนะคะ เหมือนเหมือนกับที่ไทยเลยก็คือมีการประดิษฐานเทวรูปในศาสนาฮินดูอย่างเช่นพระพรหมเป็นต้นค่ะ จิ๊บรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้มาปีนัง วัดเก็กลกซีควรค่าแก่การมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ แล้วก็มาตะลุยกันต่อที่ย่านจอร์จทาวน์ค่ะ เราจะไปเก็บแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญที่นักท่องเที่ยวหรือ tourist นะคะ จะไปถ่ายรูปกันนะ เอาจริงๆจอร์จทาวน์ก็ไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มากค่ะ ทุกทางนะคะสามารถเดินเชื่อมต่อกันได้หมดเลย จุดแรกที่เราเลือกเดินไปเพราะไม่ไกลจากที่พักนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สิบ นาทีถึงค่ะ นั่นก็คือสถานีดับเพลิงกลางนะคะ ในเมืองจอร์จทาวน์นี่แหละ อยู่ข้างๆกันเลยกับสถานีดับเพลิงนะคะ ก็คือป้ายจอร์จทาวน์ World Heritage Site ค่ะ คนจะชอบมาที่ตรงนี้นะคะ เพื่อมาถ่ายรูปกับกังหันลมสีรุ้งตรงนี้เลยแหละ หลังจากแวะถ่ายรูปตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็เดินไปตามตอกซอกซอยค่ะ ประมาณ สิบ กว่านาทีนะคะ ก็ไปถึงตรงหมู่บ้านชาวประมงชิวเจตตี้ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านชาวประมงชิวเจตตี้เนี่ยจะสวยขนาดไหน เพราะว่าดูในรูปเนี่ยก็ดูเหมือนจะธรรมดาเฉยๆหรือเปล่านะ คือสองข้างทางในหมู่บ้านชาวประมงอะค่ะก็จะเป็นร้านขายของที่เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็หาได้ที่เมืองไทยนะ ก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรนะคะ แต่พอมาถึงจุดนี้ค่ะ จุดที่เห็นทะเลนะ จิ๊บรู้สึกชอบมากๆค่ะทุกคนคือวิวมันสวยมากๆเลย ก็รู้สึกสงบมากๆตอนที่มองออกไป เสียอย่างเดียวตรงศาลเจ้าเขามีประกาศอะไรไม่รู้ก็เลยรู้สึกว่าความสงบถูกรบกวนไปนิดนึง ใดๆก็ยังแนะนำให้ทุกคนมาตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่ารูปที่ถ่ายออกมาสวยมาก แล้วก็ต้องมาช่วงประมาณ สามสี่ โมงนะคะ เพราะอากาศกำลังดีเหมาะกับการนั่งชิลมากๆค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อที่ Penang Street Art ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ คนค่อนข้างจะพลุกพล่านเลยแหละ และในที่สุดค่ะ จิ๊บก็ได้มาถ่ายรูปเช็คอินกับมุมมหาชนที่ทุกคนมาปีนังจะต้องมาถ่ายรูปแล้วค่ะ
เย่เย่
แต่จุดที่จิ๊บอะอยากจะไปถ่ายรูปมากๆเลย ไม่ใช่จุดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ แต่มันคือจุดนี้ค่ะ ตึกจอร์จทาวน์ซึ่งเดินหานานมากไม่รู้มันอยู่ตรงไหนทำไมเราหาไม่เจอนะ จนจะถอดใจแล้วอะแบบ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่หลบลิขสิทธิ์อีกแล้ว
แต่ในที่สุดก็หาจนเจอได้รู้สึกดีใจมากๆเลย กลับไทยไปแบบไม่รู้สึกเสียเที่ยวแล้ว เพราะว่ามีศิลปะจอร์จทาวน์อ่ะเลยเป็นเมืองที่ดูมีชีวิตชีวาบวกกับมีวัฒนธรรมที่หลากหลายทำให้มันกลายเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งเลยของปีนัง และมื้อสุดท้ายในปีนังของพวกเรานะคะ ก็มาจัดกันที่ไทตรง Restaurant ร้านติ่มซำชื่อดังสำหรับพวกเรานะคะ เรื่องรสชาติติ่มซำเนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้กุ้งนะคะ อันนี้ขอเน้นเลยว่าให้ถามเขาดีๆนะคะ ว่ามีเมนูไหนบ้างที่ไม่มีกุ้งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ค่ะผสมกุ้งแบบจุกๆเลย รสชาติอาหารนะคะ ที่เราถูกใจก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะที่คล้ายๆราดหน้าแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ส่วนเกี๊ยวก็ยังมีความรู้สึกว่าเฉยๆนะ เรื่องราคาโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าเรื่องปริมาณอาหารเนี่ยถือว่าโอเคเลยแหละ สิ่งที่เสียดายที่สุดในทริปนี้ก็คือไม่ได้กินไอติมร้านนี้ที่เขาว่าอร่อยมากเพราะว่ามันหมดค่ะสำหรับทริปปีนัง เรียกได้ว่าเป็นทริปทุลักทุเลทริปลำบาก มันไม่มีครั้งไหนเลยอะที่พวกเรารวมตัวกันไปเที่ยวแล้วจะไม่ลำบาก ทั้งๆที่มันดูไม่น่าจะลำบาก พวกเราอะมันก็ขำดีนะพอคิดถึงเรื่องต่างๆที่พวกเราเจออะมันอาจจะเล่าได้ไม่หมดในคลิปนี้อะนะแต่มันก็เป็นความประทับใจที่จิ๊บรู้สึกว่า เอ้ย การมาของพวกเราเนี่ยก็สนุกดีนะ ถึงแม้มองย้อนกลับไปในตอนนั้นอะบางเรื่องอะมันก็ไม่สนุกหรอก ปีนังเนี่ยมันก็มีเสน่ห์มากกว่าที่คิดนะ จิ๊บเองก็ไม่คิดว่าจะพาตัวเองมาที่นี่ และทุกคนในทริปก็คงจะคิดเหมือนกัน มันเริ่มต้นมาแค่นัดกันเพื่อจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ไหนสักที่ในประเทศไทย แต่ท้ายที่สุดมันดันมาลงเอยอยู่ที่ปีนังก็ควรจะจบลงที่ปีนังแล้วเราก็กลับกรุงเทพใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นว่าพวกเราดันไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะคำว่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะนะ
พวกเราก็เลยไปกันต่อกับประเทศมาเลเซียค่ะ กับจุดหมายปลายทางต่อไป เมืองหลวงแห่งมาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์